สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้นะครับทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่สำคัญมากๆ ซึ่งผมเชื่ออย่างแน่นอนว่าถ้าทุกท่านตั้งใจฟังนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาไม่นาน ข้อมูลนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านได้ไปตลอดกาลเลยทีเดียว ผมมีคำเตือนให้กับทุกๆท่าน นะข้อมูลนี้นะครับที่ท่านกำลังจะได้เห็นต่อจากนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นผลลัพธ์เฉพาะบุคคล มันไม่ได้การันตีว่าท่านจะได้ผลลัพธ์เหมือนกับพวกเขาเหล่านี้ แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของคนเหล่านี้ ซึ่งผมขอบอกเลยว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบุคคลที่ท่านจะได้เห็นนี้ ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน หรือไม่เคยประสบความสำเร็จใดๆจากธุรกิจใดๆมาก่อนเลย เรามาดูกันว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ตัวอย่างแรกเลยนะครับ นี่คือรายได้ของผมเอง หนึ่งสัปดาห์แรกกับการที่ผมเห็นโอกาสของธุรกิจ Organo Gold และผมได้เข้าร่วม แล้วก็ลงมือสร้างธุรกิจ นี่คือรายได้สัปดาห์แรก เจ็ดวันแรกผมทำรายได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท เจ็ดวันฮะ เสร็จแล้วผ่านไปสัปดาห์ที่สองครับ ผมทำรายได้อีก สองแสนสองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท สรุปแล้ว สอง สัปดาห์เท่านั้นผมทำรายได้ สามแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท ใน สอง สัปดาห์ครับ สี่ สัปดาห์แรกผ่านไปผมทำรายได้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ บาท อย่าลืมนะครับ เป็นผลลัพธ์เฉพาะบุคคล เราสามารถที่จะแบ่งปันให้ได้ว่าทำอย่างไร เพราะฉะนั้นผมได้ขึ้นตำแหน่งที่เร็วที่สุดแล้วก็สูงที่สุดของบริษัท ตั้งแต่ช่วง เดือนแรกที่เข้ามาเลย อยู่ในตำแหน่ง Emerald Consultant ได้รับการยกย่องต่อหน้าคนเป็นพันคนนะขึ้นรับตำแหน่ง แล้วก็ได้รับการ ร้องขอจากบริษัทเลยว่าให้เป็นโค้ชในเรื่องของการ แบ่งปันวิธีการสร้างธุรกิจ Organo Gold อย่างไรให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นผมนั้นเป็นโค้ชในการที่จะ แบ่งปันวิธีการให้กับนักธุรกิจ Organo Gold ทุกๆคนที่เข้าร่วมธุรกิจ สิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันให้กับทุกท่านนั้น พอที่จะเชื่อถือได้หรือไม่ เราไปดูกันต่อไป อย่าเชื่อผม ผมแนะนำว่าให้พิจารณาด้วยความระมัดระวังตั้งใจ น้องท่านนี้นะครับเข้าร่วมหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนในองค์กรการสร้างธุรกิจองค์กรเดียวกับผม คุณทวิภาคพูดเพราะนั้นเนี่ยสองสัปดาห์นะไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อนเลย เป็นพนักงานประจำทำรายได้ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท คุณสุกลวัฒน์ครับนะไม่มีประสบการณ์มาก่อน สิบห้า วัน สองหมื่นสามพัน บาท คุณประกอบคุณพิญชยานะครับเป็นพนักงานเป็นข้าราชการประจำครับ สิบสอง วัน สองหมื่นแปดพัน บาท คุณวิวัฒน์นะครับเป็นครูนะครับรายได้ไม่ถึงหมื่นบาทนะอยู่ต่างจังหวัด สิบแปด วันทำไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท คุณประกาศสิทธิ์มหาวงศ์ครับเช่นเดียวครับอยู่ต่างจังหวัดครับ สิบห้า วัน สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อนเลย คุณธีราพัฒน์ครับเป็นแม่บ้านครับสองสัปดาห์ เจ็ดหมื่นสี่พัน อันนี้คือเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆในธุรกิจของผม ที่ผมยกให้ดูว่าใครๆเข้ามานั้นไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ แต่ถ้าทำตามวิธีการแล้ว work คุณธันลวีครับหนึ่งเดือน หกหมื่นสองพัน บาทแม่บ้าน คุณโกวิทครับวิศวกรหนุ่มห้าสัปดาห์ หนึ่งแสนสามพัน คุณรัติรัตน์ครับสามสัปดาห์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คุณกันตพัฒน์ครับสามสัปดาห์ เจ็ดหมื่นแปดพัน คุณประสานครับหนึ่งเดือน หกหมื่นเก้าพัน คุณดิษพงศ์สมิทศรคุณจุฑาทิพย์ผินกองนะครับหกสัปดาห์ หนึ่งแสนห้าร้อย บาท คุณจันเจ้าดวงเงินครับหกสัปดาห์ หนึ่งแสนห้าพัน บาท คุณพิพิกาครับน้องเป็นนักศึกษาด้วยนะฮะหนึ่งสัปดาห์ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณณัฐฐานิชานะครับเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมครับห้าสัปดาห์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท คุณรัศรินครับสามสัปดาห์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นี่คือผู้ที่เกษียณจากงานประจำเรียบร้อยแล้วอายุหกสิบกว่านะครับนะทำธุรกิจนี้แค่สามสัปดาห์สร้างรายได้เกือบแสนห้าคุณเปมิกาครับสองสัปดาห์ หนึ่งแส นหนึ่งหมื่นสามพัน บาท คุณวันวิสาครับเป็นเภสัชกรฮะหนึ่งสัปดาห์ เก้าหมื่นห้าพัน บาท คุณสมพลครับเป็นทหารนะเป็นข้าราชการทหารนะยศผู้พันด้วยซ้ำหนึ่งเดือน หนึ่งแสนสามพัน บาท คุณยาทิพย์ครับสิบสัปดาห์ สองแสนหนึ่งพัน บาท เป็นคุณแม่ลูกสามและลูกเป็นลูกแฝดด้วย คุณวิชดาแจ้งสว่างครับน้องนี่เป็นนักศึกษายังเรียนไม่จบด้วยสองสัปดาห์ทำรายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาทครับอย่าลืมนะฮะนักศึกษายังเรียนไม่จบครับคุณมาประกาศครับเป็นพนักงานประจำตอนทำงานประจำนั้นเงินเดือนน้อยไม่มากเลยนะผมเคยฟังเรื่องราวของคุณมาประกาศแล้วเนี่ยเรื่องราวก็สุดยอดมากเพราะว่าเขาเห็นโอกาสของธุรกิจเขาคว้าไว้ เขาเข้าร่วมสี่สัปดาห์เท่านั้นเขาทำได้ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับคุณทิตยาบัวทองนั้นนะบินมาจากอเมริกาเพื่อมาทำธุรกิจนี้โดยตรงที่ประเทศไทยเลยสิบสัปดาห์ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทคุณฉัตรรัตน์ครับสองสัปดาห์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะเธอเป็นนักธุรกิจคุณณัฐวัฒน์นี่คือผู้พันนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเรานะถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตำรวจนั้นขึ้นตำแหน่งสูงมากสองเดือน สี่แสนสองหมื่น บาทคุณมายสิทธิ์มีความสามารถมากสองเดือน เก้าแสนหกหมื่น